วันนี้กินปลาอร่อยอืมแซ่บ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเห็นไหมวันนี้เป็นเมนูปลานะคะ ค่ะอันนี้ก็คือปลาโดลาเดอร์นะคะ ปุยก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทาเกลือแล้วเรียบร้อยหมักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาปลาไปอบในเตาอบนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็จะห่อกระดาษฟอยล์นะคะ เพื่อปลาเขาจะได้ออกมาคล้ายๆปลานึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันเลยนะคะ นี่ค่ะมีก็มีปลาหลายตัวนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ปลาที่เราอบแล้วนะคะ จะคล้ายๆปลานึ่งเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำปลาอบแล้วก็โรยด้วยยำเห็ดนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดนางฟ้าที่ปุยต้มสุกแล้วนะคะ ก็เราก็จะเอามายำนะคะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำยำนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนั้นก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่เพื่อความแน่ใจเราก็ชิมรสชาติอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าบางทีเห็ดเขามีน้ำอยู่แล้วนะคะ มันจะเจือจางให้รสชาติจืดชืดได้นะคะ นี่ค่ะ แต่ก็โอเคแล้วแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักลงไปนะคะ ปุยก็จะมีขึ้นช่ายซอยแล้วก็หอมต้นหอมซอย หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันให้ยำเห็ดดูน่าเกรงขามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ยำเห็ดค่ะ บางคนก็จะทำเป็นยำสมุนไพรก็ได้นะคะ ที่จะเอามาโรยกับปลานะคะ เราก็ส่วนปุยมีเห็ดอยู่แล้วค่ะ ก็เลยใช้เห็ดเป็นตัวยำนะคะ เป็นตัว ที่เราจะมาทำให้ปลาอบของเราดูน่ากินขึ้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ยำเห็ดของปุยก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปราดตัวปลาเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เราก็จะราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีรสชาติเข้าไปในเนื้อปลานะคะ เพราะว่าตัวเห็ดนั้นก็จะอมน้ำยำอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้อร่อยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ยำเห็ดปลาอบของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ตกแต่งด้วยมะนาวฝานบางๆนะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกันเพื่อนๆ นี่ ปลาอบกับยำเห็ดนางฟ้านะคะ คลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน